การทำงานกับสมการตารางและแผนภูมิ การแทรกไดอะแกรม ไปที่แทรกเลือก Smart Art ไปที่กลุ่มลำดับชั้นเลือกแผนผังองค์กร พิมพ์ข้อความลงในแผนผังองค์กร การเพิ่มรูปร่างให้กับ Smart Art เพิ่มผู้ช่วยอีกหนึ่งคนคลิกที่ผู้ช่วย ไปที่ออกแบบเลือกเพิ่มรูปร่าง เลือกเพิ่มเติม เลือกเพิ่มเติมรูปร่างหลังจาก คลิกขวาที่รูปร่างเลือกแก้ไขข้อความ พิมพ์ข้อความลงในรูปร่าง การเปลี่ยนสีไดอะแกรมและออกแบบสไลด์ การเปลี่ยนสีไดอะแกรม Smart Art เป็นสีเทา ไปที่ออกแบบเลือกเปลี่ยนสีเลือกสีเทา ไปที่ออกแบบเลือกสไลด์ Smart Art เลือกเพิ่มเติม เลือกแบบสามมิติแบบฉากลายอิฐ